เขาขี้บ่ออกท้องผูกบ่หลายมื้อแล้ว กินข้าวก็บ่แซ่บ
สัมพ่อละแม่เจ้าของน่ะจ่อยลงจ่อยลง โอ้ยบุ๋มบ่เป็นหยังเด้อเดี๋ยวค่ำนี้เขาสิกินเพีย นี่เจ้าของมักแจ่วบองบ่แม่นติ โบยกินเพื่อพะนาอิมเขาจนใกล้สิเบิดกล่องแล้วก็ไม่แสบเนาะ อิมเบิ่งตำบักหุ่งพี่ ของโปรดเขาเลย นี่แจ่วบองกับของโปรดเขา อืม อืม เสียอิม อืม แซ่บคักอุ้ม ปลาแจ่วบองก็แซ่บ ปลาทอดก็แซ่บปลาอุ้มปลาทอดเฮาก็แซ่บแท้ นี่ ลาบปลาตองก็แซ่บเด้ อืม อืม คุยตำบักหุ่งกัน เฮีย คืออิมตำบักหุ่ง ปาด โอ้ยอุ้มแซ่บคักเนาะ
แซ่บอีหลีอิม
ปลาทอดก็แห้งแซ่บ อืม อืมแซ่บคักเนาะอุ้มแซ่บเบิดซุอย่างเลยนี่ โอ้ปาดเป็นจังไดล่ะอิม แซ่บคักเลยอุ้มมึงพี่ อืมเบิ่งนะ เอาบุ๋มมากินน้ำกันทำไมมีแต่แนวเจ้าของมักเลยเดี๋ยวนี้
กินโลดบ่ทันได้อยากดอก
ปาด เอาบุ๋มก็เห็ดหนาก็จังคนปวดขี้นี่
แม่นเขาปวดขี้
เอาเจ้าของปวดขี้คือบ่ไปเข้าห้องน้ำกัน
เขาขี้บ่ออกท้องผูกบ่หลายมื้อแล้ว กินข้าวก็บ่แซ่บ
สัมพ่อละแม่เจ้าของน่ะจ่อยลงจ่อยลง โอ้ยบุ๋มบ่เป็นหยังเด้อเดี๋ยวค่ำนี้เขาสิกินเพีย นี่เจ้าของมักแจ่วบองบ่แม่นติ โบยกินเพื่อพะนาอิมเขาจนใกล้สิเบิดกล่องแล้วก็ไม่แสบเนาะ เพียตำบักหุ่งของโปรด ปาดกินบ่บุ๋ม
กินโลด
อืม อื
เขาอยากกินข้าวแซ่บคืออุ๋มอิ๋มให้
เอาคือบ่มาถามเขาตั้งแต่ที่แรก นี่ไงเคล็ดลับการกินข้าวแซ่บของพวกเขา อีแม่ให้เขากินซุมื้อเลยได้บุ๋ม ยาซาง ยากุมารคุณสัมฤทธิ์แก้ซาง แก้ตานขโมย มีส่วนผสมสมุนไพรที่คัดสรรมาอย่างดีกว่า ยี่สิบ ชนิดเลยได้บุ๋มเฮ็ดให้เฮากินข้าวแซ่บบ่ท้องผูก กินได้ตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นไปเลยได้บุ๋ม เอานี่เอาไปกินก่อน น้องอุ๋มอิ๋มขอแนะนำยาซาง ยากุมารคุณสัมฤทธิ์สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรรพคุณช่วยให้เด็กน้อยกินข้าวได้หลายขึ้น แก้อาการเบื่ออาหาร แก้ซางตานขโมย เจริญอาหาร ขับพยาธิ บำรุงธาตุ กินง่ายรสชาติหวานบ่ขม อยากเห็นลูกกินข้าวแซ่บต้องยาซาง ยากุมารคุณสัมฤทธิ์เด้อจ้า
เฮ้ยเขาเศร้าท้องผูกแล้ว
เฮ้ยอีหลีติบุ๋มก็สั่นซอยเขาเก็บให้
เดี๋ยวเขาหิวเขาขอขอกินก่อน
เอาเอาอีหลีติเออกินเลยกินเลยขันมาเดี๋ยวเขากินซอย ว่าแล้ว ยากุมารคุณสัมฤทธิ์นี่ดีอีหลีบุ๋ม
แซ่บก็เขาที่เคยกินอีกได้นี่
ว่าแล้ว นี่บุ๋มคุยตำบักหุ่งแซ่บเลย ของโปรดจากของ ใส่หมาคุยตำบักหุ่ง
อืม
ดู
หลายพูด